สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Play to Earn Thailand นะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว ChaySenberg วันนี้นะครับ ผมจะมา ลงรายละเอียดในการทำ Back Token นะครับ หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ NFT ในAtomic นั่นเองนะครับ ก็คือ หลักการก็มีว่าเราเนี่ยเข้าไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ โดยที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ใช้เงินหรือ WAX นะครับ ใช้ WAX เนี่ยฝังลงมาใน NFT อันที่ไม่ต้องการ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกับ NFT ที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมเนี่ยจะ มีตัวอย่างเป็นฝั่งซื้อและฝั่งขายแล้วกันนะครับ ID นี้นะครับเป็น ID ที่ขายนะผมสมมุติว่า ID นี้อยากจะขาย คาปานะตัวนี้เป็นคาปา ของ เกม Alien World นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งจะซื้อนะก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ID เนี่ย ก็จะซื้อนะครับ เราก็ ทำการตกลงกันนะครับ ตกลงราคากันให้เรียบร้อยนะ สมมุติว่า ID ที่จะซื้อเนี่ยอยากจะซื้อในราคา5 WAX นะตอนนี้ผมมีอยู่5 WAX พอดีเลยนะครับ จะทำให้ดูนะ ก็ไปตกลงราคากันเรียบร้อยว่า โอเค คุณจะขาย คาปาให้ผม5 WAX นะ พอตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกไอฝั่งที่ขายต้องเอา ID ให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ก๊อป ID ไปให้นะครับ ส่งไปให้เขาเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ทำการ back token นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งที่ขายนะฝั่งคนขายก็คือคาปาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่ส่งเลข ID ไปให้เขาแล้วรอ confirm นะครับ ส่วนฝั่งคนซื้อเราต้องมาทำการ back token นะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้ เราเลือก item ที่เราไม่ได้ใช้มาสักหนึ่งอันนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะ ต้องไม่แพงด้วยนะ มีถูกๆไปซื้อได้ในตลาดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีตัวพลั่วนะครับ ซึ่งมันก็ราคาไม่ได้แพงนะ ฝั่งซื้อต้องมาที่ more นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ back token นะครับ มันจะขึ้นเมนูแบบนี้มานะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัว NFT เนี่ย มันจะขึ้นข้อมูลของมันมานะครับ ให้อ่านลงมาเรื่อยๆ ใต้ชื่อ ID นะครับ จะมีคำว่า back token แล้วก็ none ก็คือแบบยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไอ้ที่คำว่า back token นะครับ ผมเลื่อนเมาส์ไปชี้ไม่ได้นะ <coughs> ให้ดูเอาเองนะครับคำว่า back token ข้างหลังจะไม่มีเลขนะครับ เขียนว่า none นะครับ none ทีนี้ผมจะทำการเอา WAX 5เหรียญเนี่ยใส่ลงไปในการ์ดใบนี้นะครับ เพื่อที่จะไปแลกกับเขานะ ก็ให้คลิกที่ more นะครับ แล้วก็มาที่ back token นะแล้วเราก็ใส่จำนวนเข้าไปเลย5 WAX นะครับ แล้วกด confirm นะครับ พอกด confirm ไปแล้ว approve อีกทีนะครับ WAX ที่เรามีอยู่เนี่ย <coughs> มันจะหายไปนะครับ มันจะหายไป refresh นะ เห็นไหมครับ มันหายไปแล้วนะครับ หายไปไหน หายมาอยู่ในนี้ครับ ในการ์ดใบนี้ครับ เห็นไหมตรง back token มันจะขึ้น 5.0000 WAX นะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้มีมูลค่า 5 WAX นะครับ มีมูลค่า 5 WAX เราก็ back token เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ เอาไปแลกกับเขานะครับ ทีนี้ มีบางคนถามมาว่าคือ back token ไว้แล้วอ่ะแต่อีกฝั่งไม่เอาไม่ตกลงเปลี่ยนใจหรือราคาไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะเอาออกมาได้ไหมนะครับ เราจะเอาออกมาโดยไม่เสียการ์ดใบนี้ได้ไหมนะบอกเลยไม่ได้นะครับ วิธีการเอาออกเนี่ยคุณต้องเสียการ์ดใบนี้ในการ burn อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีกันอ่ะ เอาขั้นตอนนี้ก่อนนะครับว่าอ่ะคุณมีตัวนี้แล้วนะครับ มี back token แล้วนะ อีก ฝั่งหนึ่งเขาก็ให้ตัว ID มาใช่ไหมครับเนี่ยสมมติผมก๊อปมาแล้วก็ส่งให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งซื้อก็ต้องไปที่หน้า Trading นะครับ แล้วมาเลือกตรง New Trade Offer นะแล้วเอา ID ของอีกฝั่งหนึ่งมาใส่ปุ๊บนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง คุณจะเห็นไอเทมของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งเราก็อยู่ด้านนี้นะครับไอ้ฝั่งหนึ่งก็อยู่ด้านนี้นะเขามี NFT อันนี้อันเดียว เราจะเอานี้ของเขาก็กดคลิกมาเลยนะครับ อันนี้คือเราตกลงกันว่าขายแค่อันเดียวนะ เพราะจริงๆบางทีบางคนก็มีหลาย ID นะไปคลิกของเขามั่วๆเขาก็ไม่รับไง เราตกลงว่าขาย NFT อันนี้อันเดียวนะครับ เราก็คลิกมาแค่อันเดียวนะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งของเราเนี่ยของคนซื้อนะครับ ก็ไปคลิกใบที่มี5 WAX มาก็คือใบนี้นะครับ นี่ใบนี้ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับให้เช็คให้เรียบร้อยนะใบนี้มี5 WAX นะครับ ไปเอาใบอื่นมามันไม่มีนะ ใบอื่นนะไม่มีตังค์นะ พอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คตรวจสอบถี่ถ้วนนะครับ ก็กดที่ send นี้ได้เลย send trade offer นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ เรียบร้อยนะครับณตอนนี้เนี่ย <coughs> มันอยู่ใน เรายังไม่ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ เราแค่ยื่นข้อเสนอให้อีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ทำอะไร จะไม่มีการเคลื่อนย้าย NFT นี้เป็นเด็ดขาดนะครับ นี่คือการยื่นหมูยื่นแมวแบบแท้จริงนะครับ ก็คือแบบ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจเขาก็ไม่กดแล้วมาบอกว่าเหตุผลว่าทำไมเขาไม่กดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราก็ได้แค่รอนะครับ ฝั่งซื้อก็รอนะครับ ถ้าเราทำตามเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นหน้านี้นะครับ เราก็แค่รอนะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าทำเสร็จแล้วนะ ผม back token ไปแล้วนะ trade เอาส่ง offer ไปแล้วนะ แล้วคุณก็ไป approve ด้วยนะครับ มาฝั่งขายครับ ฝั่งขายพอเขาบอกว่า send WAX token มาแล้วนะครับ มาที่ trade เหมือนกันครับ มาที่ trading แล้วก็ไปที่ active นี่นะครับ active trade offer นะครับ มันก็จะขึ้นนี่มา อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวนะครับ <coughs> มันมีอะไรแปลกๆมาส่ง อันนี้คือต้องระวังนะครับ มันจะมีไอ้พวกที่ส่งแบบว่า ส่งมั่วๆมาเนี่ย เพื่อมาแลกนะครับ นี่ เนี่ยเป็นกรณีศึกษาเลยนะครับ เนี่ย นี่เพิ่งส่งมาเลยนะครับ เนี่ย เหมือนเขารู้ว่าผมจะแลกเปลี่ยนอะไรนะครับ นี่เพิ่งส่งมาเลยนะเนี่ย <coughs> ไอเนี้ยกรณีศึกษานะครับ ให้คุณระวัง ระวังมากๆเลยนะครับ การที่จะกดรับกดส่งอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีไอ้พวกเนี้ยส่งมาเห็นไหมมันส่งตัวเปล่าๆมา มันไม่มี WAX token ด้านในอะครับ เนี่ยไอเนี้ยที่ผมก็อยากเตือนเหมือนกันว่าให้ระวังให้ตรวจสอบดีๆก่อนที่จะกด accept นะครับ โอเคนะก็อย่าไปสนใจตรงนี้นะครับ เราก็ดูว่าไม่ใช่เราก็ผ่านนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาของเรานะครับ มันจะมีไอ้พวกที่แบบเนี้ยส่งมาอยู่นะครับว่า แต่จริงๆอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขารู้ได้ไงว่าเราทำการเทรดกันตอนนี้นะครับ อาจจะมีบอทมีอะไรฝังอยู่หรือเปล่านะครับ อันนั้นไม่แน่ใจนะ ก็ระวังกันนิดนึงนะ โอเค เลื่อนลงมาให้เจอกับ ID ที่เราคุยกันนี่ต้องขอ ID เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องขอก็ได้นะครับ เราตกลงเขาว่าเราจะขาย5 WAX นะครับ ให้เอาเมาส์เลื่อนมาดูที่ของที่จะมาแลกกับเราเนี่ยครับ มันมี5 WAX อยู่หรือเปล่า นี่นะครับ เห็นไหมว่ามันมีตรงเนี้ยจำนวน5 WAX อยู่นะครับ ก็คืออันเนี้ยที่อีกฝั่งหนึ่งส่งมา แล้วเขาเอาอะไรกับเราไปด้วยนะครับ นี่เขาเอา คาปาไปอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ย ก็กดยอมรับได้ พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปกดที่ accept ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด confirm ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ฝั่งคนซื้อมาดูครับ ฝั่งคนซื้อเข้าไปที่ inventory แล้วมาดูว่า ของมาหรือยังนะเห็นไหมคาปานี้มาอยู่ที่ฝั่งคนซื้อแล้วนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ไปดูฝั่งคนขายนะ ฝั่งคนขายก็มาที่ inventory นะครับ แล้วก็มาดู เห็นไหมเมื่อกี้มีคาปาเดียว แต่ตอนนี้กลายเป็นพลั่วนะ เรียบร้อยนะครับ การแลกเปลี่ยนก็เสร็จสิ้นนะครับ ซื้อขายจบแล้ว ทีนี้ ฝั่งคนซื้อคนขายนะครับ จะเอาเงินออกมายังไงนะครับ เมื่อกี้ขายคาปาไปนะครับ ถ้าเอาเมาส์เลื่อนไปคลิกดูไปชี้ดูก็จะเห็นอยู่ว่ามันมี WAX token 5 WAX นะครับ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ การ์ดใบนี้ต้องสูญสลายหายไปคือการ burn นั่นเองนะครับ กดที่ more ครับ มาที่ burn แล้วก็ติ๊ก I understand ตรงนี้นะครับ แล้วกด confirm ครับ approve ครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วลอง refresh ดูสักทีถ้าขี้เกียจรอปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ 5 WAX นั้นมาแล้ว NFT ก็จะหายไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการแลกเปลี่ยนซื้อขาย NFT ใน Atomic นะครับ วิธีนี้ปลอดภัยมากแต่ต้องถี่ถ้วนนะครับ ระวังให้ดีนะ เช็คให้ดีนะ เห็นไหม เมื่อกี้เนี่ยเป็นกรณีศึกษาเลยที่อยู่ดีๆ ก็จะมีคนอื่นเนี่ยส่งอะไรก็ไม่รู้มาให้เรานะครับ เรามาดูที่ Trade History นี่ก็ได้เห็นไหมเนี่ยจะส่งมาให้เรานะครับ <coughs> ซึ่งถ้าเราไปเผลอกดปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยจะอันตรธานหายไปใน ID นี่ตามไปดูมาหน่อยมันคือใครนะครับ โอ้นี่มันมีเหรียญเยอะเลยนะครับ มันเล่นเกม Farmer World อยู่ด้วย ไอ้นี่ร้ายนะครับ <coughs> ถ้าเจอแบบนี้ก็เข้าไปตรงนี้ก่อนครับ Block Account ครับ อย่าไปยุ่งกับมัน ไอ้นี่นิสัยไม่ดีนะครับ บล็อกไปเลยครับ งั้นแรมผมจะไม่พอ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ให้ระวังกันนิดนึงในการแลกเปลี่ยนตรวจสอบให้ถี่ถ้วนว่าเขาแลกอะไรเราไป เขาให้อะไรเรามานะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันตรงตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็กด approve ไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าเราไม่กดสักอย่างของเราก็จะไม่หายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เจาะลึกในเรื่องของการแลกเปลี่ยนการเทรดนะครับ หรือการทำ back token นะครับ คุณสามารถไปซื้อขายกับฝรั่งกับใครก็ได้ในโลกนี้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้จักนะครับ ขอแค่คุยกันรู้เรื่องและตกลงกันให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ